สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับพี่วิวอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอร่อยผักผลไม้ เด็กๆ คงเคยทานผักและผลไม้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ และรู้ไหมคะว่าผักผลไม้มีความแตกต่างกันอย่างไร ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปกันเลย Apple แอปเปิลมีลักษณะเป็นทรงกลม ลูกสีแดงๆ มีรสหวาน Orange ส้ม ส้มมีลักษณะกลมแป้น ผลอ่อนจะเป็นสีเขียว แต่เมื่อสุกก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง มีรสเปรี้ยวหรือหวาน Mango มะม่วง ลักษณะรูปวงรีหรือกลมแป้น ผลอ่อนหรือดิบจะมีสีเขียว เมื่อสุกก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีเหลือง รสชาติเปรี้ยว แต่เมื่อสุกก็จะเปลี่ยนเป็นรสหวานมัน Banana กล้วย กล้วยมีลักษณะกลม ทรงรี ผลอ่อนของเปลือกจะเป็นสีเขียว ผลสุกจะเป็นสีเหลือง มีรสชาติหวานหอม Watermelon แตงโม มีลักษณะเป็นทรงกลม เปลือกแข็ง เนื้อข้างในสีแดงและสีเหลือง มีรสหวานเย็นสดชื่น Lemon เลมอน ผลรูปทรงรี ปลายผลมีติ่งแหลม ผลอ่อนสีเขียว สุกแล้วเป็นสีเหลือง เนื้อในฉ่ำน้ำ มีรสเปรี้ยว Chili พริก พริกเป็นผักนะคะเด็กๆ ลักษณะทรงรี ผลอ่อนมีสีเขียว ผลสุกมีสีแดง มีรสชาติทั้งหวานกรอบ เผ็ดน้อย จนไปถึงเผ็ดมากๆ เลยค่ะ Tomato มะเขือเทศ เป็นผักที่มีลักษณะเป็นทรงกลม ลูกสีแดง มีรสชาติเปรี้ยวหวาน Long bean ถั่วฝักยาว เป็นผักสีเขียวผิวขรุขระ Potato มันฝรั่ง มีลักษณะทรงกลมเล็กๆ ผลอ่อนมีสีเขียว ผลแก่จะเป็นสีน้ำตาล มีรสชาติกรอบมัน